สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับทุกท่านค่ะมื้อนี้ยายไฝสิพาพี่น้องมาเบิงน้องๆทำความสะอาดก่อนจะรับค่าตัวกันนะจ๊ะวันนี้น้องๆมีกิจกรรมนะคะทำความสะอาดบริเวณบ้านพักทุกครั้งทุกทุกครั้งที่จะรับค่าตัวแม่นบ่นิกกี้
แม่นจ้า
ยูเลีย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อ พากันทำความสะอาดในหมายถึงอีหยัง
อันรับเงินค่ะคันบ่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้ค่ะ
<laughs> อีหลีติ
แม่นค่ะ
ต้องทำความสะอาดก่อนจังค่าตัวจังออกเป็นบ่
แม่นค่ะ
นี่นะคะจะสามัคคีกันแบบนี้นะคะพี่น้องเบิ่งเอาค่ะนี่อันนี้น้องนิวน้องนิวน้องอาร์มน้อยนะคะน้องอาร์มน้อยกับแดนเซอร์เก้าห้องล่ะค่ะช่วงไลฟ์สดแล้วเพิ่งกลับมานะคะน้องยูเรียน้องเฟย์
ค่ะ
ผู้ควบคุมค่ะแม่แตงค่ะเป็นผู้ควบคุมค่ะผู้ถือบัญชีค่ะแม่แตงเป็นผู้ถือบัญชีนะคะผู้ควบคุมนะคะอันเลขาหน่อยค่ะเลขาหน่อยอยู่ทางหลังนั่นค่ะขาวๆนั่นค่ะเลขาค่ะผู้คุมงานคือกันค่ะนั่นก็ได้
เรียนน้ำ
อันนี้กับผู้คุมงานค่ะผู้ใดมาทำความสะอาดมาจ่ายค่าตัวเป็นบ่คะฮะ
ใจมองกล้อง
สุดใจ
มองกล้องไม่ไฟหนูลูก
นั่น
นั่นไงนั่นไงมองกล้องไม่
เนี่ยเขาเขาเขาคุมงานนะแม่เนี่ยผู้ใดมาทำความสะอาดกับบ่ได้ค่าตัวนะคะมื้อนี้อืมนี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศในบ้านพักของเฮานะคะมื้อบ่มีไลฟ์สดนะคะอืมน้องๆเราทำความสะอาดบ้านพักน้องทอยน้องคิว
กำลังกวาดเดินนะคะ
ภาษาไทยวรรณคำวันนี้ขอเสนอคำว่า
เดินค่ะ
<laughs>
เดินก็คือภาษาไทยก็คือพื้นที่นะคะ พื้นที่กว้างนะคะ
ถ้าถ้าไม่กว้างไม่ใช่เดินใช่ไหมลูก
ไม่ใช่เดินค่ะ
เอามานี่เป็นครึมๆเนาะคิวเป็นครึมๆคือยังมีเมฆฝนนี่แหละพี่น้องนี่ค่ะก่อนจะรับค่าตัวทุกอาทิตย์นะคะเอาไปออซออีหยังกันอีกบัดนี้
นอนเฝ้ามา
คือว่าสิมาคุมงานคือไปออซอ
เลขาน้อยบอก
เลขาหน่อยแหม่ปานนั้นว่าสิมาคุมคนงานทำความสะอาดว่าซั่นว่าไปนอนออซอเฟียให้เขาเก่าเฉยอยู่น้องแป้งนะคะคนสวยมีออร่าแท้ว่า
อ่าแม่ใส่ฟิลเตอร์อยู่วะน่ะ
เพิ่นเพิ่นเข้าบ้าน เอ เอฟ โดนเพิ่นเลยมีออร่าบ่ฮะ
<laughs>
อันนี้ผ่านบ้าน เอ เอฟ มาทั้งสองเลยนะคะทั้งน้องอุ้มและน้องแป้งนะคะผ่านบ้านเอ
เขาเรียกว่า gift voucher แม่
เอฟ อะไรนะคะ ลูก
gift voucher กินฟรีอยู่ฟรีค่ะ
เลิศสิคะ
สิบสี่วันอยู่โรงพยาบาล
ค่ะดีเด้
<laughs> ดีมากค่ะ
ดีค่ะ จะลืมเป็นกำลังแรงใจให้ลูกๆทีมงานของเฮาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อทุกครั้งที่มีไลฟ์สด ทุกครั้งที่มีงานการแสดงนะคะ ศิลปินสิยืนหยัดอยู่ได้ก็ญ้อน ความฮักความแพงจากพี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกุมภาเฮาสิมีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องอยู่เด้อนะคะ อาจจะได้มีงาน อาจจะได้ออกงานแสดงนะคะ
เอาอีนี่เอ๊ะมันกวดกูมันมีหน่อยอยู่
เดี๋ยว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 ไว้กวาดกูค่ะ
อ๋อเหรอ
เออรอยหมาแทะค่ะ ตัวแรกก็อันใหญ่อยู่ค่ะหมากูแทะค่ะ
มาดูทางนี้ด้วยค่ะ
แม่แบ่งเป็นสองกองมันจะได้กวาดไปไกล
ทางนี้ก็จะมีน้องโต้ง น้องโต้งกับน้องโซดา น้องโซเฮ็ดหยังน่ะวาโย เอาหมดงามแดงติหรือหมดอีหยัง
จะมาหมดอันตัวน้อยๆกัดเจ็บเจ็บอันเนี่ย
โอ้ขันจ๋อกล้องเขานี่ได้เอาทิมด้วยเด้น่ะ เดี๋ยวพี่โนดมานะ ตั้งใจทำนะ เดี๋ยวพี่โนดมาแล้วนะ
รัตนา
ไม่ต้องมาเรียก
ไอ้ควาย
<laughs> เดี๋ยวชาวบ้านกำลังมาแล้วนะ พี่โนดมาแล้วนะ ตั้งใจทำเลยนะ เรื่องจริงเดี๋ยวพี่โนดมา จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเด็กลูกๆเฮาอยู่นำกันก็อยู่กันแบบสามัคคีกันจังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยกันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคันวันอังคารวันพุธนี่ก็เริ่มซ้อมอีกแล้วเด้บัดนี้ วันอังคารนี่ก็ซ้อมโชว์ใหม่ให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะ วันอังคารวันพุธสิฮอดนี่ก็เริ่มมื้ออื่นนี่ก็วันอังคารนี่ก็เริ่มเปิดบ้านสามสิบหกแล้วก็เริ่มซ้อมใหม่อีก องค์ใดองค์เดาไงเข่าเดาดึกดึก
มีคนเมียนมาที่พูดใครว่ามันเป็นคนคนเมียนมา
สามัคคีคือพลัง หลายคนหลายเฮ็ดหลายทำมันก็สำเร็จค่ะพี่น้อง เมื่อทำความสะอาดแล้วมันก็จะน่าอยู่ขึ้นนะจ๊ะ
ใช่กลางคงละไม้ละมือ
เข้าไป
คอยมาตักเอานี้ก่อนมันกวาดไม่ไปแล้วมันเยอะเกินทำแบบที่พี่บอกค่อยไปล้างเท้าเอา
ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำช่วยกันทำความสะอาดอีกจักหน่อยเงินเดือนก็จะออกนะคะ ก่อนจะรับค่าตัวนะคะ พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อไล่สามสิบหกก็ใกล้แล้วเด้อค่ะไล่สามสิบหกเผลอแป๊บเดียวกับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเราจะมีข่าวดีมาบอกพี่น้องด้วยช่วงเดือนกุมภานะคะพี่น้องติดตามทางเพจหลักไปก่อนเด้อค่ะเด้อเพจหลักหมอลำเสียงวิหคนะคะ ประมาณเดือนกุมภาเราอาจจะมีงานแสดงอาจจะได้เปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้องติดตามทางเพจหลักหมอลำเสียงวิหคเด้อค่ะ ตอนนี้ทางทีมงานเราก็เปิดรับสมัครแดนเซอร์เพิ่มนะคะ
ทำกินอะไรกัน
ชายสิบหญิงสิบนะคะ
ช่วยกันลูกช่วยกัน เพราะว่าถ้าวันนี้ไม่ทำวันหลังก็ไม่ทำเหมือนเดิม
ป๊าดมื้อนี้ไฟดับหมดมื้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านพักเสียงวิหคน่ะ บ่พากันใส่แมสแหน่ลูกหลามันจั่งบ่ง่ายเข้าจมูก มามาเฮ็ดดีแท้อุ้ม <laughs> โกยโกยดินนะคะ ไงกรุ๊บทีบกรุ๊บแดนเลย
ที่ดินเยอะมากแม่
ตะกี้แฮ่งบ่ทันได้เทพื้นเนาะพื้นก็ฮอก็ได้เทปีนี้พี่น้องเอ้ยตะกี้จะว่าน้ำท่วมจักอันใดเป็นอันใด
แรกๆเป็นดินแดง
เออจักเป็นดินแดงจักเป็นน้ำท่วมมีปีนี้ล่ะค่ะได้เทพื้นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยค่ะ ญ้อนไลฟ์สดนี่ล่ะ ญ้อนพี่น้องสนับสนุนเราไลฟ์สดนี่ล่ะค่ะจั่งได้เทพื้นนี่ก็ได้ อ้าวสู้ๆลูกๆสู้ๆค่ะ สามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลัง ทุกอย่างจะสำเร็จก็เพราะความสามัคคีใช่ไหมคะน้องยูเลีย น้องยูเลียสวยๆเนาะ
สวยค่ะตื่นสวย
<laughs> น้องยูเลียนะคะ
หนึ่งอ่ะเอาน้ำเชื่อมาเบิ่งดู
หรือน้องนิกกี้ยูเลียเสียงวิหคค่ะพี่น้อง
ตัดสายบ่
ป๊าดไฟดับหมดมืออีหลีอ่ะมันสิมายามใดนี่มาจากโมงนี่ไฟนี่เอา
ถ้าสมมุติว่าเขาดินมาเทศจากรถที่หล่อเนี่ยเขาจะเก็บไปบ่
เอาโอเคค่ะ พี่น้องขอบคุณที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคด้วยค่ะพ้อกันไล สามสิบหกวันศุกร์นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย